ที่ To Be ใช่ไหมครับ
ใช่
จริงๆทำในรายการมา สองสาม ปีแล้ว
อ่า
นะฮะแต่ว่าก็มีเขาเชิญมาเป็นกรรมการบ้าง
อ่า
เราเต้นบ้าง
ได้เป็นไงเห็นพัฒนาการน้องๆแต่ละปีเป็นยังไงบ้างคะ
ฮะดีครับ
พี่เต้ยมองตรงครับ
จริงๆน้องในวันนี้ทุกวันนี้นะครับที่ได้เห็นมาตั้งแต่ สองสาม ปีก่อนนี่คือ ก็ทุกวันนี้ก็ถือว่าเป็นแกนนำเยาวชนหมดแล้วนะครับ บางคนก็เป็นครูสอนเต้น บางคนเป็นครูสอนร้องเพลง บางคนโตมามีกิจการส่วนตัวก็มีนะครับ แต่ว่าบางคนก็เรียกว่า ก็เรียกว่าโลดแล่นแล้วก็กำลังทำงานอยู่ในเส้นทางสายอาชีพที่เขาอยากจะไปจริงๆนะครับ แต่ก็ต้องขอบคุณโครงการนี้ด้วยครับที่ทำให้เห็นเด็กกลุ่มหนึ่งที่เขาอยากจะมีความฝันของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับเราเป็นพิธีกรครับแล้วก็มีหน้าที่ไปสอนเต้นบ้างครับ เวลาป้าหม่อมเขาให้ mission มาอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อยากอ่ะอยากอยากอยากให้แบบพูดถึงโครงการแบบนี้ให้ฟังหน่อยแบบมันสิบเอ็ดปีแล้วเนาะปีนี้
ครับ
เนี่ยแบบ
สำหรับโครงการ To be number one นะครับก็เป็นโครงการที่เชิญชวนให้เยาวชนนะฮะเอ่อเหมือนปลดปล่อยตัวเองแล้วกันนะครับ ใช้คำนี้แล้วกันค้นหาตัวเองให้เจอนะครับ แล้วก็เยาวชนไทยนะครับ ผมทุกคนคืออนาคตของชาติหมดเลยนะครับ จริงๆแล้วในส่วนของโครงการมันลองเล่นเต้นรำก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนนี้มันเป็นส่วนที่ทำให้เหมือนเขาก็มีแฟนๆแล้วก็เอาไปต่อยอด ใครจะไปรู้ครับว่าน้องลิซ่าก็มาจากโครงการเราแบมแบมก็มาจากโครงการเรา หรือว่าเด็กอีกหลายๆ คนตั้มเดอะสตาร์หรือว่าอีกหลายๆ คนต่อหลายคนที่เขาโลดแล่นอยู่ในทุกวันนี้มีหลายคนมากครับ มีแฟนคลับมาจากตรงนี้ก่อนนะฮะแกมมี่ อาร์ เอส เอ เอฟ เอาไปต่อยอดอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็มาจากตรงนี้แหละครับ ที่สำคัญชอบตรงที่เขาเก่งและดี เป็นเด็กที่ต้องตั้งใจเรียนนะ ต้องได้เกรดสามขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยฮะ
สามารถรับชมกันได้ที่ไหนยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะครับรายการก็มีทุกวันเสาร์สองทุ่มครึ่งนะครับ เปิดเข้าไปก็จะเจอไอตีแว่นคนหนึ่ง <laughs> ทำหน้าที่อยู่ในนั้นนะฮะ แล้วก็มี มีตอนนี้ครับ ช่วงโควิดที่ผ่านมานะฮะ พอโรคระบาดมาก็ก็โดนเลื่อนไปเยอะ ส่วนของงานของเด็กไอดอลในวันนี้ก็แถลงข่าวแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากทุกๆคนที่อยากจะหาน้องในดวงใจเป็นกำลังใจให้คอยให้กำลังใจเด็กของพวกเรานะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับ ทางในรายการแฟนเพจ To be number one Variety อะไรอย่างนี้ด้วยแล้วกันนะครับ
นะครับ
อ่ะเรื่องงานไปแล้ว
ความสำคัญ
หัวใจตอนนี้ มันดีขึ้นเลยอะค่ะ มันหลังจากตอนนี้มันแบบว่า
นี่เรากดดันมากเลยนะ <laughs> ใช่ ก็ มันก็คงหวงหวงแหละครับ เอาจริงๆเราทุกคนถ้าใครมีแฟนมานานๆเป็นสิบปีเนาะ พอเราไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเนาะมันก็ต้องมีธรรมดาแหละครับที่ที่ที่ต้องมีรู้สึก ใจหายบ้างเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ผมว่าหลายคนต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ฮะ
จริงๆอันนี้อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมคะที่ได้แบบพูดต่อหน้าแบบคนเยอะมาก
จริงๆ จะเข้าเรื่องนี้เลยก็ก่อนอื่นเลยละกันผมขออภัยพี่ๆสื่อทุกคนก่อนหน้านี้ที่ คือหลายคนโทรมาหาผมเยอะมากๆครับ <laughs> แล้ว แล้วคือหลายคนโทรมาหาผมเยอะมาก ผมไม่รู้จะขอโทษรายบุคคลยังไงจริงๆครับ เพราะตอนนั้นผมอยู่ในสภาพจิตใจที่ผมไม่พร้อมจริงๆ ผมไม่พร้อมเลย ไม่รู้สำหรับบางคนเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ผมไม่ทราบนะครับแต่สำหรับผมนี่คือเรื่องระดับชาติเลยครับแล้วก็ แล้วก็ตอนนั้นขออนุญาตหายตัวไปเลย แล้วก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยผมเห็นน้องเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วแล้วตอนนั้นพอดีว่าผมทำงานเคยทำงานให้กับที่อมรินทร์มาก่อนก็เลยก็เลยให้สัมภาษณ์แกไป แต่ก็ ผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว แต่วันนี้พอดีมาให้กำลังใจน้องๆนะฮะแล้วก็บังเอิญมาเจอทุกๆคนที่อยู่ตรงนี้กัน <laughs> ทุกคนมาให้กำลังใจน้องๆครับ <laughs> ใช่ครับก็ ก็ก็ก็ถือว่าอ่ะเราก็มามาคุยกันเลยก็ได้ครับผม
พอจะบอกพอ
ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาได้คุยกับซาร่าบ้างไหมครับ
ไม่ได้คุยครับผมเป็นส่ง message มากกว่าฮะก็ก็จะคอยเช็คเขามากกว่าว่าเอ้ยอย่าลืม
อ่า
ร้านปิดอย่าลืมอย่างงู้นอย่างนี้นะรถพังอย่าลืมมาไปซ่อมนะจะยืมรถใช้ก่อนไหมอะไรอย่างนี้แต่ว่า เป็นสนเอ้ยเป็นเป็นส่ง message มากกว่าครับเพราะว่าตอนนี้จะให้สนทนาพูดคุยกันผมก็ไม่พร้อมจริงๆ
ทางทางเขาเองมีตอบกลับมาบ้างไหมคะเวลาเราแบบแสดงความเป็นห่วงเป็นใยไปอะไร
จริงๆเนาะจริงๆตัวซาร่าคือตอนนี้เขาไม่ค่อยได้เขาไม่ค่อยได้คุยอะไรทักหาผมอยู่แล้วครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นผมที่ส่ง message ไปทิ้งไว้มากกว่าตอนนี้ฮะ
แต่คือเขาก็ได้อ่านได้ฟัง
แต่เห็น message อ่านอยู่เห็น message อ่านอยู่ หรือว่าคนอื่นกดอ่าน
ต้องเป็นเขาค่ะ
<laughs> ใช่ป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันเออ
แสดงแสดงว่าเราตัวเราเองก็ยังเป็นห่วง เป็นห่วงแบบทุกๆอย่างในในในของเขา
คือ คือยังไงผมคิดว่ามันน่าจะเป็น ผมว่า ทุกเรื่องที่เป็นของน้องเขาผมคิดว่าถ้ามันเป็นเรื่องดีต่อตัวเขาแล้วก็ มันเป็นเรื่องที่เขามีความสุขผมก็พร้อมจะ ผมก็พร้อมจะส่งเสริมให้มันเป็นเรื่องแบบนั้นไปอะครับผมผม
ยังเรียกว่าเดินหน้าง้ออยู่ได้ไหมครับตอนนี้
โอ้ยตอนคือคือถ้าเรื่องง้อผมว่าเป็นเรื่องของอนาคตนะแต่ว่าตอนเนี้ย ตอนเนี้ยก็ขอทำในสิ่งที่อยากทำก่อนจริงๆแล้วกันครับเพราะว่ามันมีทั้งงานโรงงานมันมีงานส่วนตัวเอาจริงๆเราก็ยังไม่ success เราก็ขอแค่แบบ ทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เราเราคิดว่าถ้ามันทิ้งเวลายืดยาวไปมันอาจจะแบบว่า ติดได้ยากกว่าเดิม ความสัมพันธ์
ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตอะนะแล้วก็หลายๆคนถ้าเกิดว่าแบบ ถ้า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 มัน ถ้ามันต่อไม่ติดมันก็ก็ต่อไม่ติดแต่ถ้าเกิดว่าเรามันเป็นคู่ที่ใช่กันเราก็คงจะโคจรกลับมาเจอกันใหม่ครับ
ตอนนี้เหมือนเราเริ่มทำใจได้แล้วเหรอ
จริงๆ จริงๆตอน มันเหมือนมันเหมือนมีสายฝนมันตกอยู่เรื่อยๆจริงๆนะเรายังรู้สึกมัน ทุกครั้งที่เวลามาเจอตรงเนี้ยหรือว่าเราเจอที่ทีมงานคือทุกคนดีกับผมมากเลยทุกคนแบบเออให้กำลังใจเรามากเลยแต่ว่า ข้างในใจเราตอนนี้คือมันไม่มีใครรู้จริงๆแล้วผมก็จะเดินด้วยความรู้สึกเบื้องๆตึงๆก็ไม่ได้ฮะมันก็มันเหมือนไบโพล่าพี่ตอนเนี้ยผมผมก็คือยิ้มสู้ไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเศร้าผมขอไปเศร้าข้างนอกแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีบ้างครับพี่
มันมีมันมีความคิดหรือมันมีแบบวี่แววที่แบบว่าเฮ้ยแบบ เขาเริ่มจะ อยากคุยกับเราเขาเริ่มสลับใจกับคนอื่นอย่างนี้บ้างไหม
จริงๆเอาจริงๆปกติก็ไม่ค่อยได้คุยอยู่แล้วเพราะว่าซาร่าเขามีงานเยอะ ซาร่ามีงานเยอะมาก แล้วก็ด้วยจังหวะเวลาของเขากับเวลาของเรามันก็อาจจะไม่ค่อยได้โคจรมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาเจอก็อยู่กับเพื่อนบ้างหรือว่าเวลาเขามาหาผมก็ต้องทำงานที่โรงงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้ปรึกษากันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างคำสัมภาษณ์เต้ยก่อนหน้านี้เต้ยบอกว่าเฮ้ยตัวเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับซาร่าจะดูแลไม่ดีอาจจะอะไรอย่างเงี้ยเต้ยอยากจะปรับปรุงตัวไหมครับหลังจากนี้ว่าแบบเฮ้ยเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนที่เราจะเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ผมคิดว่าผมคิดว่ามันเป็นมันเป็น point ปลายทางของทุกคนนะที่แบบ พวกเราไม่มีใคร perfect อะครับพวกเราไม่มีใครเป็น the best แต่พวกเรา better than today ได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าถ้า ถ้าอะไรที่มันทำให้ตัวเราดีขึ้นอันนี้เราก็พร้อมทำอยู่แล้วแหละครับ
อย่างสาเหตุการยุติความสัมพันธ์จริงๆแล้วอะค่ะ มันเกิดจากตัวเต้ยเองจริงๆไหมคะ ที่เราคิดเองหรือเปล่า
พวกเราได้ตกลงและคุยกันแล้วครับ นะพวกเราได้ตกลงและคุยกันแล้วว่า พวกเราขอหยุดความสัมพันธ์ไว้ก่อนนะแล้วก็ ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก่อนก็ได้นะอย่างน้อยมันก็ มันก็ไม่ได้ดีแค่ตัวเขานะฮะมันก็ดีทั้งตัวเราด้วยดีทั้งต่อคนรอบข้างทุกๆคนที่อยู่รอบตัวพวกเราด้วยครับ
เราคุยเรื่องนี้กันมานานแค่ไหนแล้วครับเต้ย
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วได้จับเข่าคุยกับเขาก็คือได้คุยเรื่องนี้แหละครับแล้วก็ ผมมันเด็กด้วยแหละตอนนั้นตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่ <laughs> ที่ตอนนั้นคือจริงๆมันเรื่องส่วนตัวเราก็ไม่ควรโพสต์อะไรลงไปเนาะแต่ว่าตอนนั้นมันทำใจไม่ได้มันก็เลยแบบ มันก็เลยมีมีมีแลบออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
แต่ว่าหลังจากที่โพสต์ไปก็เลยได้มีโอกาสคุยกันเคลียร์กัน
ใช่ก็เลยได้มีโอกาสได้คุยกันฮะแล้วก็
เป็นการคุยผ่าน message นะ
หรือว่าคุยกัน
อ๋อแต่ว่าอันนี้ก็คือมามานั่งจับเข่าคุยกันเรื่องความสัมพันธ์อย่าคุยกันผ่าน
หรือเจอกัน
message นะครับทะเลาะกันทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าเราใช่ใช่ก็เรื่องแบบนี้ผมขออนุญาตคุยต่อหน้าเลยดีกว่าแล้วก็ตอนนั้นก็
ไม่แต่ หลังจากที่เราโพสต์ไปเราก็เลยได้นัดมาเจอกันเพื่อคุยกันถึงเรื่องนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ลากยาวมาจนถึงอาทิตย์นี้แหละครับผมแล้วก็ตอนนั้นซาร่าเขาก็ได้น่าจะ ผมไม่แน่ใจแต่เขามีให้สัมภาษณ์ใหญ่ไปแล้วเนาะ แล้วก็ผมกับเขาก็ได้คุยกันแล้วว่าเอาจริงๆมันก็ควรจะต้องแบบ มันควรต้องจบแล้วอ่ะผมว่า
ไม่งั้นสรุปคือ
สิ่งที่เรา
คือณวันนี้เราเลิกกันหรือแค่ลดถอยมาคนละก้าวเพื่อมาเป็นเพื่อนกันก่อน เพราะว่าเหมือนตอนที่เต้ยบอกว่าแค่ลดแต่ว่าทางซาร่าบอกว่าเป็นแค่เพื่อน มันสรุปและสถานะมันคือ
ก็เอาตามที่เขาว่าแล้วกันผมว่านะ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเป็นผมเป็นเพื่อนเขาแล้วเหมือนกันฮะเอาจริงๆก็ มันก็ลดความสัมพันธ์ลงมาพี่อืม
สิบสี่ปีสิบสี่ปีที่ผ่านมามัน มันยังไงบ้าง
สวยงามครับพี่ สวยงามมากเลยผมว่าความรักนี้สวยงามมาก ต่างคนต่างดูแลกันดีครับแล้วก็ แล้วก็ แล้วมันก็มีอะไรหลายอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากเลย ของขวัญ handmade ที่ทำด้วยมือ message ที่จดไว้ทุกอย่างมันมีไว้เยอะมากเลยครับ แต่แค่แบบ มันก็อาจจะต้องปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อเขียนหนังสือเล่มอื่นต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป
อันนี้คือเต้ยปิดไปเลยเหรอ ไม่หรอก
มันมันก็ไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าแบบจะไม่เขียนต่อนะ แต่ว่าตอนนี้เราขอพักก่อน ผมเชื่อว่ามันก็น่าจะดีกว่าทั้งดีดีกับพวกเราทั้งสองฝ่ายครับ
ยังยังก่อน
เขาก็ได้มีเวลาเยอะขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้ไม่ต้องมา นั่งจ้ำจี้จ้ำไชอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมผมคิดว่านะ
แต่มันอีกนิดเดียวมันก็จะไปถึง ตอนจบแล้วนะครับ
ใช่ไหม
ใช่
เนาะ
<laughs> ใช่
ผมรู้สึกเหมือนคุณเลยอะ <laughs> เนาะ
พี่เต้ยอย่างก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมันมีสัญญาณอะไรเตือน บอกก่อนไหมครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก แล้วก็ มีหลายรายละเอียดอันนี้ผมขออนุญาตแล้วกันนะครับ ที่มันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมขออนุญาตไม่พูดถึงจริงๆแล้วกัน แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างเรา มัน มันก็มีช่วงปีสองปีหลังเนี่ยแหละครับที่ นะมันอาจจะเป็นที่ตัวผมด้วยแหละ ที่เติมความหวานน้อยเกินไป อาจจะรดน้ำต้นไม้ได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เรียกว่า
มันก็มันก็ต้องเป็นที่ตัวเราแล้วล่ะ
เรายอมรับผิด
<laughs> ก็ให้เป็นโทษตัวเราแหละดีกว่าครับอืม
อย่างอย่างตอนนี้เองเราเรายังหวังอยากจะกลับไปเป็นแบบสถานะแฟนเหมือนเดิม
ถ้าเอาตอนนี้จริงๆนะพี่นะ ถ้าเอาตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าตอนนี้ดีกับทั้งสองฝ่ายมากเลย แล้วถ้าเกิดอนาคตอ่ะ ผมคือของเขาและเขาคือของผมจริงๆ ผมก็พร้อมที่จะทุ่มทุกอย่างเพื่อไปหาเขา ถ้าถ้าพวกเรามัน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 คลิกกันจริงๆนะฮะ แต่ณตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับ วินาทีนี้คือ ถ้าเราถ้าถ้าตัวผมวิ่งเข้าหาเขา มันจะไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับ เขาก็ยังทำใจไม่ได้ มันก็เหมือนยิ่งเร่งยิ่งรัดนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลามันน่าจะเป็น คำตอบที่ดีที่สุดให้พวกเราอะครับ
คือถ้าเขาให้โอกาสเราก็พร้อมเปลี่ยนตัวเอง
ถ้าเขาให้โอกาส
ตอนนี้คือรอเขาให้โอกาสอยู่ปะครับ
<laughs> ผมว่าตอนนี้เอาเป็นว่าก็คงรอให้เขาทำงานไปก่อนแล้วกันครับ แล้วก็เรื่องโอกาสมันเป็นเรื่องของอนาคตอยู่แล้วครับ มันมี เขาต้องรับผิดชอบเยอะครับ เขาเป็น เขาเป็นหัวหน้าครอบครัว เขาเป็นลูกสาวคนเดียวในบ้าน เพราะฉะนั้นเขามีอะไรที่เขาต้องทุ่มเทให้อีกเยอะมาก ถ้ามีตัวเราเข้าไปทำให้เขาเสียจิตเสียใจอะไรอย่างเงี้ย มันก็คงไม่ดีเท่าไหร่ผมว่านะอืม
มีหลายอย่างไหมที่เราไม่มีโอกาสที่จะ ได้ทำก่อนที่
เฮ้ย เอาจริงๆนะ ผมไม่เสียดายนะ ถ้าถ้าถ้าถามมาอย่างนี้ผมไม่เสียดาย
เออ
หมายความว่าไม่เสียดายที่ไม่ได้ทำอะไรไป เพราะผมเชื่อว่าเรา เราเราเราซัด ครบทุกอย่างแล้วอะไรอย่างเงี้ย หลายๆอย่างเอาจริงๆคือผมก็มายืนจุดนี้ไม่ได้เหมือนกัน ถ้าผมไม่มีเขานะ มันมีคำแนะนำหลายอย่างที่เขามาจนถึงทุกวันนี้ได้ เขาสอนเรามาเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนแลกเปลี่ยนกันนะครับอืม
วันวันนี้เราเองมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมคะกับสิ่งที่เราไม่เคยบอกเลยหรือ ความเป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบนี้
ก็ ตอนนี้ยังอาบน้ำให้แมวอยู่นะ <laughs> ยังดูแลแมวของเธออย่างดีฮะ แล้วก็ แล้วก็ถ้าให้ฝากพูดเหรอก็คงดูแลสุขภาพด้วยละกันทำงานหนักเป็นห่วง อ่าสนุกกับเพื่อนได้เต็มที่อ่าแล้วก็ หาความสุขให้ตัวเองเยอะๆละกันเออ
อยากคิดถึงซาร่าไหมคะ
โอ้โห ทำใจไม่ได้จริงๆผมมีหลายคนบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวก็ ไม่ต้องคิดมากเพื่อนผู้ชายใช่ป่ะหลายคนทักมาเยอะมากเลย แต่แต่พี่พี่ไม่รู้พี่ไม่พี่ไม่ใช่สายนั้นจริงๆอ่ะพี่แบบ เรามันสายประเภทอ่ะก็เราเคลียร์งานเสร็จแล้วก็ไปหากิจกรรมทำอะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยนะไปเล่นออกกำลังกายเต้นกีฬา อืมมันก็เลยกลายเป็นต้องหาอะไรพวกนี้ทดแทนทำมากกว่าครับเพราะตอนนี้ผมก็ ถ้าให้ผมอยู่เฉยๆตอนนี้ผมกลายเป็นคนแบบ อย่างเงี้ย <laughs> คือมันมันเคว้งมันมันซ้ายขวาจริงๆก็แค่ทำงานแล้วก็ไปออกกำลังกายเลยดีกว่า
เต้ยเต้ยด้วยความที่มันจะมีงานแต่งแล้วที่บ้านเราว่ายังไงบ้างพอมันมีเหตุการณ์อย่างที่เรา
เรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแล้วล่ะผมว่านะผมผมผมไม่ได้อัปเดตกับทางนู้นเลย
อ่ะแล้วทางบ้านเราอะครับ
อืมอืม ทางบ้านเราก็ถามหนักเลย <laughs> ถามมาเยอะมากเลย ผมทะเลาะกับพี่สาวเพราะเรื่องนี้
อ่า
<laughs> ใช่ กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปเลยฮะแล้วก็ แต่เขาก็ให้เกียรติเรานะเขาก็ให้เกียรติ ให้ให้เกียรติพื้นที่พวกเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
กับเรือนหอที่สร้างเป็นยังไงดีครับเต้ยสำหรับตอนนี้
อืม ก็ก็ไม่เป็นไรครับยังไงผมเชื่อว่าอนาคตทุกคนก็ต้องมีบ้านของตัวเองกันอยู่แล้วทุกวันนี้ผมพักอยู่ที่คอนโดชั้นสูงนะมันก็จะมีสังคมหลายๆสังคมเนาะแต่ว่าเคยตั้งเป้าเอาไว้ว่าถ้าวันหนึ่งเราโตไปมีครอบครัวโตไปมีบ้านต่อให้จะมีคู่หรือไม่มีคู่ผมคิดว่าการที่ได้โตภายในบ้านหมู่บ้านอะไรพวกนี้มันก็น่าจะดีกับสภาพแวดล้อมมากกว่า อืมอีกอย่างว่าจะทำพื้นที่สอนเต้นส่วนตัวได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแหละใช่ใช่ใช่อืม
กับเรื่องนี้ทำให้มุมอ่ามุมมองความรักเปลี่ยนไปไหมครับเต้ย
ผมยังศรัทธานะ แค่แค่ตอนนี้มันต้องกลับมารักตัวเองนิดนึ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 งเพราะว่า เราก็เราก็เอาเรารู้อยู่แล้วแหละว่า เรารู้อยู่แล้วว่าว่าเรา เราเคยดูแลคนคนสักคนหนึ่งอะพี่เนาะ เราเคยอยู่ด้วยกันกับคนคนหนึ่งมานานแล้วก็ทีนี้พอระดับความสัมพันธ์มันลดลงไป เอาจริงๆผมก็ทำตัวไม่ถูกที่ว่าเอ๊ะผู้ชายก็ควรต้องง้อเนอะก็ควรต้อง ก็ควรต้องเอาหน่อยอะอะไรอย่างเงี้ยเพียงแต่แค่ตอนเนี้ยมัน มันมีหลายเรื่องมากๆเลยที่มันเป็นเรื่องทั้งส่วนตัวผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยไม่พร้อมมากๆที่จะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรือไปเริ่มต้นความรักกับใครหรืออะไรเงี้ยผมไม่พร้อมเลยฮะ อืมมันก็เลยกลายเป็น เหมือนฝนที่มาก็ดีเหมือนกันมันอาจจะซึมเศร้าหน่อยแต่มันก็ซัดอะไรบางอย่างออกไปเยอะเหมือนกันก็เออผมก็เห็นอะไรเยอะเหมือนกันก็เลยอยากจะทำอะไรให้มันดีขึ้นนะฮะใช่ใช่
แต่ว่าส่วนตัวตอนนี้ก็ hurt หนักเหมือนกัน เออ
ความถี่เก้าริกเตอร์
เกาหลี
<laughs> ฮะ
ยัง move on ไม่ค่อยได้เนาะ
ขอเป็นขอเป็น move เต้นก่อนแล้วกันตอนนี้ใช่ใช่ใช่ถ้าเกิดว่าจะ move ตอนนี้ก็เนี่ยแหละครับผมไปศูนย์เพื่อนใจหรือว่าโทรหาน้องที่เป็นสาย to be เนี่ยบอกว่าเออเฮ้ยถ้าถ้าว่างเต้นก็ ให้ให้เราเข้าไปหาก็ได้นะหรือจะมาหาเพื่อสอนเต้นก็ได้อะไรก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อย่างอย่างอย่างพอมีข่าวขึ้นมาค่ะมีคนขุดจากคลิปในรายการต่างๆขึ้นมาด้วย เป็นไงบ้างคะซีดซีด เออเป็นไงบ้างคะ
คือจริงๆ ผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องปกตินะทุกวันนี้ใครถ้าทำอะไรมันไปสะดุดตาสะดุดขาสะดุดหูใครเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มัน เราไม่มีทางถูกใจได้ทุกคนอะนะ ทีนี้ถ้าจะให้พูดย้อนกลับไปเนาะจริงๆก็ไม่อยากพูดย้อนกลับไปแล้วล่ะแต่ว่าจะให้ผมไปตั้งเถียงเขาในรายการผมก็ทำไม่ได้ เราก็ต้อง ผู้ชายมันต้องเกิดมาเป็นช้างเท้าหน้าฮะ มัน <laughs> ถ้าถ้าถ้าใครจะว่ามาแล้วก็อ่าเรายอมรับทุกอย่างขอให้เข้ามาแล้วกันแต่ แต่เราจะไม่ไม่ไม่ขอไปพูดอะไรใส่เขาดีกว่าเพราะว่า ผมเชื่อว่าคนรักน้องเขาก็เยอะ อืม มันก็มันก็มีบ้างแหละครับที่ในนั้นในรายการเนี่ย มันอาจจะมีบางอย่างที่วางไว้แล้ว แล้วมันเปลี่ยนชีวิตพี่มากๆเลยน้องเอ๋ยทุกวันนี้พี่แบบรู้สึกรู้สึก ก็ต้องสตรองสู้ไปใช่ป่ะมันก็จะไปจมก็ไม่ได้แต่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 เห็นแล้วล่ะน่ากลัวดี ขอบคุณทุกคำติชมด้วยละกันครับจะเอาไปพัฒนาครับ
ครับ นะครับ โอเคครับ
พี่ผมขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะครับพี่ผมขอบคุณทุกท่านมากอุตส่าห์ให้เวลาเสียเวลามาอย่างนี้ผม ทำตัวไม่ถูก <laughs> ครับผม
ขอบคุณพี่เต้ยเช่นกันค่ะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะ
เป็นกำลังใจให้นะ <laughs>